วันนี้รายการเที่ยวไปเรื่อยเปื่อย วันนี้เราอยู่ในตัวเมืองน่านกันนะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมวัดสวยๆและไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเมืองน่านกันนะครับเราเข้าไปกันเลยนะครับวัดแรกก็คือวัดมิ่งเมืองครับ วัดมิ่งเมืองนี้นะครับเป็นที่ประดิษฐานเสาหลักเมืองของจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะเสาหลักเมืองน่านกันก่อนดีกว่าครับ ตามธรรมเนียมของผมนะครับถ้าไปจังหวัดไหนก็ตามก็จะหาโอกาสไปสักการะเสาหลักเมืองของจังหวัดนั้นๆทุกครั้งเลยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลของตนเองครับ ประวัติความเป็นมาของวัดมิ่งเมืองก็คือเดิมเป็นวัดร้างมีเสาหลักเมืองเป็นท่อนซุงขนาดใหญ่2 คนโอบพบที่ซากวิหารในราวปีพ.ศ. 2400 เจ้าอนันต์วริศเดชเจ้าของนครเมืองน่านได้สถาปนาวัดขึ้นมาใหม่ชื่อว่าวัดมิ่งเมืองตามชื่อเรียกของเสาหลักเมืองว่าเสามิ่งเมืองต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2527 ได้มีการรื้อถอนและสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาเป็นแบบล้านนาร่วมสมัยในปัจจุบันนะครับลวดลายปูนปั้นที่ผนังด้านนอกของพระอุโบสถมีความสวยงามวิจิตรบรรจงมากเป็นฝีมือของตระกูลช่างเชียงแสนที่มีความวิจิตรและงดงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถกันดีกว่าครับ เราได้สักการะพระประธานในอุโบสถแล้วและได้แหงนหน้ามองด้านบนเราจะเห็นภาพกิจกรรมฝาผนังแสดงให้เห็นวิถีชีวิตของคนเมืองน่านของช่างฝีมือท้องถิ่นในยุคปัจจุบันครับช่างสวยงามจริงๆเลยนะครับ มีเครื่องบินบินผ่านด้วยยอดเยี่ยมไปเลยรอด้วยรอด้วย เรามาต่อกันอีกวัดเลยนะครับคือวัดหัวข่วงเป็นวัดที่สำคัญตั้งอยู่ใกล้กับหอคำหรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านมีวิหารและเจดีย์ที่มีลักษณะศิลปกรรมแบบท้องถิ่นล้านนาสกุลช่างเมืองน่านฝีมือปาณีตงดงามวัดนี้ไม่ปรากฏว่าสร้างมาสมัยใดมีเพียงหลักฐานที่ได้รับการบูรณะในราวปีพ.ศ.
2425 โดยเจ้าอนันตวรฤทธิเดชเจ้าเมืองน่าน และต่อมาราวปีพ.ศ. 2472 ในสมัยของพระเจ้าพรหมสุรธาดา เจ้าผู้ครองนครน่านองค์สุดท้ายนะครับ และนี่ก็คือวิหารนะครับ ปัจจุบันเป็นอาคารทรงจั่วเด่นที่หน้าบันลวดลายไม้จำหลักรูปพรรณพฤกษาอย่างปาณีตและงดงาม ซุ้มประตูหน้าต่างประดับด้วยปูนปั้นรูปใบผักกาดอันเป็นศิลปะแบบตะวันตก เป็นวิหารฝีมือช่างเมืองน่านที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะครับ วัดหัวข่วงนอกจากเป็นวัดที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของเมืองน่านแล้ว ยังเป็นวัดที่มีความแปลกไม่เหมือนวัดอื่นใด ๆ ในเมืองไทยอีกด้วย แล้วสิ่งที่แปลกของวัดก็คือ พระประธานเบี่ยงซ้ายนั่นเอง ซึ่งหากเราเดินเข้าไปในอุโบสถ แล้วลองมองเข้าไปตรงๆนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าพระประธานเบี่ยงซ้าย ถ้าเรามองดูภาพนิ่งๆ เราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ส่วนสาเหตุว่าทำไมพระประธานต้องเบี่ยงซ้าย มันมีเรื่องราวเล่ามามากกว่า 500 ปีอยู่ว่า เมื่อสมัยก่อนชาวบ้านคุ้มวัดหัวข่วงกับบ้านคุ้มวัดภูมินทะเลาะกันไม่สามารถปองดองกันได้ จนในที่สุดผู้ใหญ่ทั้งสองคุ้มได้เห็นว่าพระประธานของวัดหัวข่วงและวัดภูมินทร์หันหน้าเผชิญกันเพื่อให้เกิดความสงบสุข วัดหัวข่วงจึงยอมขยับพระประธานให้เบี่ยงไปทางซ้าย หลังจากนั้นชาวบ้านทั้งสองก็เป็นมิตรและปองดองกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ นี่คือหอไตรวัดหัวข่วง เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรมุขใต้ถุนก่อทึบและธรรมาสน์ทรงสี่เหลี่ยม ยอดเป็นรูปน้ำเต้าสลัก ลายลงรักปิดทอง ประดับกระจกเป็นสถานที่เก็บพระไตรปิฎกและคัมภีร์โบราณที่มีอายุหลายปีตั้งแต่ก่อสร้างวัดขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนเจดีย์วัดหัวข่วงอยู่ด้านหลังวิหารนะครับ ลักษณะของเจดีย์เป็นทรงเรือนธาตุแบบศิลปะล้านนา หรือคล้ายกับเจดีย์วัดโลกโมลีในจังหวัดเชียงใหม่ แต่มีการดัดแปลงของช่างฝีมือของชาวน่าน จากลักษณะสถาปัตยกรรม พออนุมานได้ว่าน่าจะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2200 ครับ วัดต่อไปก็คือวัดช้างค้ำวรวิหารครับ วัดช้างค้ำวรวิหารเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดสวยของเมืองน่านที่น่าแวะไปสักการะนะครับ ซึ่งเป็นวัดเนี้ยนะครับ ตั้งอยู่กลางเมืองน่านเลยนะครับ ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เดิมชื่อว่าเป็นวัดกลางเวียง เป็นวัดที่มีความงดงามมากจริงๆ ใครไปเที่ยวเมืองน่านไม่ควรพลาดนะครับ วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารสร้างขึ้นโดยพญาภูเข่งเจ้าผู้ครองนครเมืองน่าน อายุราวกว่า 600 ปี ประกอบไปด้วยวิหารขนาดใหญ่ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบล้านนาไทย ด้านหน้ามีซิงค์คู่ตรงเชิงบันได ลักษณะในวิหารโอโถง ประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่ที่มีเสาปูนกลมขนาด2คนโอบจำหลักลวดลายปูนปั้นนูนสูงเหนือระดับพื้นวิหาร 1.5 เมตร เป็นลวดลายกนกระยะย้อยเหมือนลวดลายของเสาวัดภูมินทร์เลยนะครับ ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระวิหารวัดพระธาตุช้างค้ำนะครับ สันนิษฐานว่าคงจะเขียนในระยะเวลาเดียวกับวัดภูมินทร์นะครับ เนื่องจากตัวอาคารสร้างพร้อมกัน ภาพส่วนใหญ่จะลบเลือนคงเหลือให้เห็นเป็นภาพแสดงความเป็นอยู่ของชาวน่านในอดีตเท่านั้นนะครับ เมื่อเราเดินมาด้านหลังของวิหารนะครับ เราจะเห็นพระธาตุเจดีย์ช้างค้ำวรวิหารตั้งตระหง่านอยู่ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนับเป็นปูชนียสถานที่สำคัญ เป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะสุโขทัยจากเจดีย์ทรงลังกาก็คือเจดีย์วัดช้างล้อมนั่นเอง ฐานจากชั้นแรกสูงถึงชั้นที่2เราก็จะเห็นรูปปั้นช้างครึ่งตัวประดับอยู่โดยรอบนะครับ มีอยู่ที่ฐานรองรับมีไว้ด้านละ6เชือก รวมทั้งหมด24เชือกนะครับ ครับมีต้นทุเรียนปลูกด้วยครับอีก5 ปีคงจะได้กินทุเรียนเมืองน่านเป็นแน่แท้เลยนะครับรออยู่นะ ด้านข้างของพระธาตุช้างค้ำมีวิหารพระเจ้าทันใจตั้งอยู่นะครับเราเข้าไปไหว้ขอพรกันเลยนะครับเราจะได้ทำอะไรได้อย่างทันใจและสำเร็จผลทันทีนะครับ ใกล้กับพระวิหารทันใจเราก็เห็นพระเจดีย์ทิพย์เป็นเจดีย์องค์เล็กตั้งอยู่ภายในบรรจุพระบรมธาตุสามารถมาสักการะขอพรกันได้นะครับ ส่วนด้านหน้าของพระวิหารทันใจนะครับก็มีสถูปอัฐิของเจ้าผู้ครองนครน่านทั้ง3พระองค์นะครับซึ่งหลายคนไม่ทราบสถูปองค์กลางองค์ที่1นะครับเจ้าอนันต์วริศเดชเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่62ซ้ายมือสถูปองค์ที่2ก็คือพระเจ้าสุริยพงษ์พิเดชเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่63และก็ขวามือองค์ที่3นะครับเจ้ามหาพรหมสุรธาดาเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่64มาไหว้สักการะกันได้นะครับ และเมื่อเราได้เดินมาทางด้านหลังสถูปของผู้ครองนครน่านทั้ง3พระองค์เราก็จะเห็นพระอุโบสถขนาดไม่ใหญ่มากนักแต่ก็สวยงามมากเลยครับแต่ที่น่าเสียดายโบสถ์ไม่ได้เปิดให้เข้าไปไหว้สักการะขอพรนะครับภายในมีพระพุทธมหานาคเป็นพระประธานนะครับ และนี่ก็คือหอไตรวัดช้างค้ำวรวิหารลักษณะโครงสร้างเหมือนวิหารและโบสถ์หลังคาซ้อนกัน3ชั้นมีสิงห์ยืนอยู่ตรงเชิงบันไดงดงามด้วยลวดลายปูนปั้นที่หน้าบันของพระวิหารจะมีพญาครุฑพ่าหรือพญาครุฑกลางปีกประดับอยู่รูปครุฑพ่านั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งราชวงศ์จักรีพระเจ้าสุริยพงษ์พิเดชเจ้าผู้ครองนครน่านขณะนั้นตั้งพระทัยที่จะสร้างอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาจุฬาลงกรณรัชกาลที่5เพราะปีพ.ศ. 2453 เป็นปีที่พระองค์เสด็จสวรรคตครับดังหลักฐานปรากฏเหนือครุฑพ่าตัวที่2จำหลักด้วยไม้ห้อยตัวลงมาหน้าหอไตรจารึกอักษรย่อว่าพจนพลชกสลพพท ชอลอหรือถอดความได้ว่าพระเจ้าน่านพระราชกุศลถวายพระพุทธเจ้าหลวงครับ เราเข้าไปภายในหอไตรกันดีกว่าครับแต่เดิมเป็นสถานที่จัดเก็บพระธรรมและพระไตรปิฎกแต่ปัจจุบันได้กลายเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธนันทบุรีศรีสายมุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางลีลาที่ได้รับอิทธิพลศิลปะจากสุโขทัยซึ่งทำมาจากทองคำ 65% สร้างโดยพระเจ้างัวล้านผาซุ่มเจ้าของนครน่านองค์ที่ 14 นะครับหาชมได้ยากจริงๆเลยครับ เราไปต่ออีกวัดเลยดีกว่าครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดพระธาตุช้างค้ำเลยครับวัดนั้นก็คือวัดภูมินทร์ ความเป็นมาของวัดภูมินทร์ก็คือวัดถูกสร้างขึ้นเมื่อราวปีพ.ศ. 2139 โดยเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์เดิมชื่อวัดพรหมินทร์ซึ่งเป็นพระนามของเจ้าเจตบุตรผู้สร้างวัดสันนิษฐานว่าได้เรียกชื่อเพี้ยนกันมาเป็นวัดภูมินทร์จนถึงปัจจุบันนะครับ บริเวณหน้าวัดก็มีรูปปั้นสิงห์คู่ตั้งตระหง่านอยู่ คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเยือนเมืองน่านกันครับ เมื่อเข้ามาในบริเวณวัดสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือ วิหารจัตุรมุขที่มีประตูทางเข้าทั้ง4ด้านนะครับ อีกจุดเด่นนะครับก็คือนาคขนาดใหญ่ที่พาดไปตามแนวบันไดในแนวแกนทิศเหนือใต้คล้ายกับกำลังแบกวิหารหลังนี้เอาไว้บนหลังเลยนะครับโดยส่วนหัวของนาคก็จะอยู่ทางทิศเหนือส่วนหางของนาคก็จะอยู่ทางทิศใต้ครับ แต่ที่พิเศษไปมากกว่านั้นครับก็คือวิหารจัตุรมุขหลังนี้มีสถานะเป็นทั้งอุโบสถและวิหารในตัวแบบ 2 in 1 สังเกตได้จากใบเสมาที่ปักอยู่บนเหนือพื้นดินมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เหตุที่เรียกว่าอาคารหลังนี้ว่าวิหารอาจเป็นเพราะในวัฒนธรรมล้านนาให้ความสำคัญกับวิหารมากกว่าโบสถ์นั่นเอง เราเข้าไปในวิหารกันดีกว่าครับรออะไร เมื่อเราเข้ามาก็จะเห็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งมีถึง4องค์ด้วยกันนะครับ แต่ละองค์หันหน้าออกไปทางประตูในแต่ละทิศ หลังของทุกพระองค์ก็จะชนกัน โดยมีแกนกลางของอาคารที่มีเจดีย์ขนาดเล็กอยู่บนยอด ซึ่งขนบการสร้างพระพุทธรูป4องค์หันหลังชนกันแบบนี้ ถือว่าเป็นของแปลกที่พบน้อยในประเทศไทยนะครับ และอีกไฮไลท์นะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังปู่ม่านย่าม่านนี่เอง เป็นภาพของชายหญิงคู่หนึ่ง เป็นชายใช้มือโอบจับไหล่หญิงสาว และใช้มืออีกข้างหนึ่งป้องปากคล้ายกระซิบกระซาบที่ข้างหู ด้วยสายตาที่มีแววกรุ้มกริ่ม ภาพนี้ได้ยกย่องเป็นภาพที่สมบูรณ์ และก็ องค์ประกอบครบทางด้านอารมณ์ใครที่ได้ไปเยือนวัดภูมินทร์ห้ามพลาดที่จะถ่ายรูปกับปู่ม่านย่าม่านในท่าทางกระซิบรักกันด้วยนะครับ นอกจากภาพของปู่ม่านย่าม่านแล้วก็ยังมีภาพอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะการแต่งกายที่หญิงมักจะสวมผ้าซิ่นน้ำไหล ลักษณะการดำเนินชีวิตภูมิปัญญาในอดีต อย่างเช่นการทอผ้าด้วยมือทอ หรือการติดต่อซื้อขายกับชาวต่างประเทศนะครับ ถ้าใครสามารถแปลความหมายบนภาพนี้ได้ ก็จะมีรู้สึกสนุกสนานกับการท่องเที่ยวเลยนะครับ เมื่อเราไหว้พระและก็ถ่ายภาพกับปู่ม่านย่าม่านในวิหารกันอย่างอิ่มอกอิ่มใจแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเดินชมว่าบริเวณรอบๆวัดนั้นมีอะไรบ้างนะครับ บริเวณข้างวัดก็จะมีร้านขายของที่ระลึก แต่เราเห็นไอศกรีมแล้วเราอดใจไม่ไหว ก็จัดซะหน่อยเลยครับ บริเวณรอบๆวัดก็มีสถูปเจดีย์พระมาลัยโปรดโลก อาคารเป็นทรงกลมภายในเป็นรูปปั้นจำลองเมืองนรกเพื่อเตือนสติไม่ให้ทำความชั่ว เป็นงานศิลป์ที่มีความน่าสนใจอีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ บริเวณหน้าวัดภูมินทร์นะครับ ก็กำลังเตรียมงานวันดินโลกอยู่ครับ ซึ่งจะถูกจัดขึ้นในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกๆปี ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะครับ
<laughs> น่ารักทำจำลอง
เมื่อเรามาเที่ยวเมืองน่านก็ฟังดนตรีเพราะๆอย่างนี้นะครับ รอบๆพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติก็มีวัดมิ่งเมือง วัดหัวข่วง วัดช้างค้ำวรวิหาร แล้วก็วัดภูมินทร์เมื่อกี้เราก็ไปเที่ยวกันมาแล้วนะครับ ใครมาเที่ยวเมืองน่านก็สามารถชมศิลปะวัฒนธรรมแถมได้ความรู้อีกด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับ